เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ รัฐมนตรีสุชาติเผยนะคะต้องเร่งคุมโควิด สิบเก้า ระบาดค่ะขณะที่รัฐบาลมอบหมายกระทรวงการคลังดูเรื่องของการเยียวยาประชาชน นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยบอกว่าสิ่งสำคัญในขณะนี้คือการควบคุมการระบาดไม่ให้มีการติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นซึ่งหลังจากคุมการระบาดได้แล้วนะคะทางกระทรวงการคลังซึ่งได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้ปฏิบัติภารกิจนี้ก็คือการพิจารณาเรื่องของรายละเอียดการเยียวยาอยู่ค่ะโดยจะทำตามขั้นตอนทางนี้นายสุชาติยกตัวอย่างเรื่องการเยียวยาประชาชนด้วยว่าถ้าร่างกายยังไม่แข็งแรงจะไปออกกำลังกายได้อย่างไรดังนั้นต้องรักษาร่างกายให้หายดีก่อนทางนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานย้ำนะคะว่าขอให้ประชาชนมั่นใจรัฐบาลในการดูแลทุกๆมิติขณะเดียวกันก็ต้องให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์เพื่อให้บุคลากรเหล่านี้นะคะมีพลังในการช่วยเหลือประชาชนค่ะ ไปดูต่อเรื่องทางการเมืองกันค่ะนิพนธ์บอกว่าอย่าเพิ่งสรุปการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้จะพิจารณาเรื่องของการร่วมรัฐบาลยืนยันต้องมีการยื่นแก้ไขก่อน นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะโดยย้ำถึงการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพราะเป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลที่จะผลักดันให้การแก้ไขนั้นสำเร็จไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามซึ่งช่วงที่ผ่านมาการแก้ไขไม่สำเร็จติดข้อกฎหมายและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ถือว่ายังไม่ใช่การปิดทางแก้ไขเลยเสียทีเดียวดังนั้นรอบนี้ประชาธิปัตย์จึงขอเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญยกร่างเป็นรายมาตราโดยลำพังประชาธิปัตย์มีแค่ห้าสิบเอ็ดเสียงจะไม่สามารถผลักดันยื่นยติได้จึงขอความร่วมมือจากพรรคการเมืองอื่นๆด้วยและก็ตั้งเป้าว่าจะต้องยื่นยติแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราให้สำเร็จให้ได้ค่ะหวังผลว่าเมื่อรัฐบาลได้แถลงแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายเร่งด่วนแล้วก็ต้องเดินหน้าเรื่องนี้อย่างจริงจังทั้งนี้ยังเชื่อมั่นด้วยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญแม้จะไม่ได้แก้ทั้งฉบับการแก้รายมาตราก็ถือว่าได้แก้ไขโดยเฉพาะสิ่งที่ประชาธิปัตย์ยืนยันนั่นคือมาตราที่นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ให้แก้ไขยากมากนักจนไม่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงซึ่งถือเป็นกุญแจดอกแรกที่ต้องเร่งแก้ไขให้ได้อีกทั้งเพื่อป้องกันหากในวันข้างหน้ารัฐธรรมนูญยังคงแก้ไขยากจนในที่สุดเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองหรือเจอทางตันและเป็นเหตุที่จะต้องนำวิธีอื่นมาจัดการกับรัฐธรรมนูญอีกจึงเป็นเจตนารมณ์ของพรรคที่ไม่ต้องการแบบนั้นดังนั้นหากไม่สามารถเดินหน้าแก้ได้ถึงเวลาจะทบทวนการร่วมรัฐบาลหรือไม่นายนิพนธ์บอกนะคะว่า ถ้าถึงเวลานั้นค่อยคุยกันเป็นรายกรณีไปเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือเรื่องใหญ่ค่ะซึ่งการให้ความเห็นไปก่อนล่วงหน้าจะกระทบกระเทือนต่อพรรคได้แต่ก็มั่นใจว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญเป็นกลไกที่จะนำไปสู่การเป็นเงื่อนไขกับการเข้าร่วมรัฐบาล ไปปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะสำหรับช่วงนี้ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวนะคะแต่ก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะบริเวณความกดอากาศสูงนะคะเนื่องจากความร้อนได้ปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากอันดามันและอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลลักษณะเช่นนี้ค่ะประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะขณะที่ภาคใต้ช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเช่นกันส่วนพายุไต้ฝุ่นซูริแคร์ค่ะบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในช่วงนี้กรุงเทพปริมณฑลวันนี้อากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงในบางแห่งวันนี้อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ จบการเสนอข่าว แปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น